เฟสบอดี้คลินิก ตรงข้ามเอกมัยซอยสี่ ศูนย์หกสี่ หกสี่ห้า หกสี่หกเก้า มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด แปด เจ็ด
สิตางสิตางเมื่อกี้จะได้อะไรมา
เห็นเพราะฉันรักเธอ โอ้สีตางสีตาง
หา
เมื่อกี้เมื่อกี้เธอได้อะไรมาฉันเห็นเธอได้ของดีนะ
โอ้ยเนี่ยสีตางยังกลัวอยู่เลยเป็นลูกแก้ว
อุ้ยเหรอ
อืม
มันเป็นของดีนะกลัวทำไม
ไม่อ่ะฉันยังฉันไม่รู้จักอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
อ่ะ
เขาเรียกว่าลูกแก้วพญานาคของหายากเชียวนะแกสาธุสาธุ
อุ้ยของดี
แก้ว
โอ้ย
เหรอ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วแหละ ได้ของดีมาแบบเนี้ยจัดสักชุดเนาะ
โอ้ยไม่ได้ฉันไม่มีเงินไม่เอาหรอกไม่มีเงินจริงๆ
เอาเธออันนี้ อันนี้เลือกมาให้แล้ว
อุ้ยไม่เอาหรอก
อุตส่าห์เลือกมาให้นะเออ
จริง
อันนี้เลือกมาให้แล้วนะ
ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกจริง
อันนี้เลือกให้แล้ว
เปล่าฉัน
นะ จ้ะ อันนี้เลือกให้
เป็นไรอ่ะ
ซื้อเลยแม่ซื้อเลยเชื่อหนู อะไร อะไรเนี่ยแกสีตัง
ฮะ
แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
อ่ะ ดีนะมี ยาอมหงไทย เงินหมดเลย
เฮ้ยสีตาง บ่ายสี่แล้วนะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไม่ใช่เหรอ อย่าลืมตั๋วนะ ระวัง
เงินหมดไป ลอตเตอรี่เนี่ย ตายแล้วนะ มันจะถูกไหมเนี่ย ไม่ไหวรำคาญเนี่ยไม่มีเงินซื้อข้าวแล้วเนี่ยฉีก มัน
โอ้ เกือบไปแล้ว โชคดีนะเนี่ย
ซื้อจนเงินหมดเลยวุ้ยตั้งห้าใบเลขสามหมดเลยอ่ะ อีผีตัวไหนเนี่ยมันจับมือฉันซื้อ ไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วเนี่ย อ้าวผีไอ้ไอ้
ไม่ใช่ผี หนูอะเทวาจุติ
ผี
ก็บอกว่าไม่ใช่ผีไงแม่
อ๋อ
อืม
แกสองคนใช่ไหมที่จับมือฉันซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ใช่
ตั้งห้าใบแล้วเลขซ้ำกันหมดเลยเอาเงินที่ไหนกินกัน
เดี๋ยวแม่ แม่ลองตรวจดูก่อน ตรวจดูแม่
เฮ้ยไม่ถูกหรอก
ไม่อยากรวยเหรอแม่
ให้มันถูกสักสองตัวเนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ชุดใหญ่เลยมันจะถูกเหรอ เลขท้ายก็ไม่เห็นโดนเลยเนี่ย เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่อ้าวอ้าวอ้าว รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ สามสิบล้านเฮ้ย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 
แม่ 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 ตื่นก่อนแม่แม่จ๋า
เฮ้ย
แม่ใจเย็นๆแม่ตื่นก่อน
สาม สามสามสิบล้าน
ใช่แม่
ห้า ห้าใบ
ใจเย็นแม่ตื่นก่อน แม่จ๋าตื่นเร็วแม่ แม่ แม่ แม่ตื่นแล้วแม่แม่จ๋าตื่นตื่นแม่ ตื่นแม่
อ่า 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 อ่ายังชั่ว โอ้ย แต่ยังไงเรา รวยแล้วเดี๋ยวชุดใหญ่แม่ ให้เลือกเลย น้ำแดงยี่ห้อเดิมไม่เอาแล้ว เอาไหมเอายี่ห้อใหม่ๆเอาแบบเทอร์โบเลยไหมน้ำแดงแบบเทอร์โบ เอาเป็นเหยือกไหม เอาน้ำแดงแบบมีฟองเลยไหมลูกอุ้ยเล่นด้วยเหรอ <laughs> แต่เดี๋ยวแม่อยากได้ ของแบรนด์เนมมา แต่มันมีที่สำคัญกว่านั้น แม่นึกออกแล้ว ต้องโทรก่อน คลินิก คือ ดิฉันอยาก ทราบ รายละเอียดของการ ผ่าตัดศัลยกรรม หน้าค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว add ไลน์ เราส่งทางไลน์นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย ไปลูก เร็ว มานี่ ได้เวลาที่แม่ จะเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วจ้า
ความฝันของแม่จะเป็นจริงแล้ว
เย้ ไปแม่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ สักที
เอาสิตังจะไปไหนอ่ะ
อายที่ถูกหวยแดกเลยจะหนีงั้นเหรอ
โอ้โหแต่งตัวอย่างเงี้ยจะหนีตามใครอีกแล้วไหมคุณ <laughs> ดูดิ
ดูไม่ได้
ปากดีเข้าไปเถอะพวกแก ฉันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
เพียงแค่มองแค่แรกเจอถูกใจจริงๆเธอบอกว่าใช่เลยแค่ส่งยิ้มไปก็พร่ำเพ้อหลงรักทันทีจนใจเธอไม่ไหว แค่ฉันยิ้มมาก็ชื่นใจหากผู้ใดเทียบกับฉันคงแพ้พ่ายหากมีแหวนเพชรคงสวมให้จะบ้านจะรถเธอมอบให้ทั้ง ใจ น่ารักอย่างฉันใครว่ามีมากมายแค่ฉันอ่อนเธอใจคงแทบละลายคืนนี้มีใครอย่างเธอยังถ้าอยากจะช้าตอนนี้คงไม่ทันเดี๋ยวใครเขาแย่งไปก่อนนะ